สวัสดีครับผม CM ชยานะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่นะครับตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่ก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเลยนะครับ เป็นพื้นที่สวนนะครับ รอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับ พื้นที่มีอยู่ 1 ไร่นะครับ ต้องการขายอยู่ที่ 900,000 บาทนะครับตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายนะครับ ราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ ก็มีไฟฟ้ามีน้ำพร้อมนะครับ เหมาะที่ทำบ้านสวนนะครับ บ้านพักต่างอากาศนะครับ ที่ตรงนี้ ที่สวยวิวทุ่งนาวิวภูเขาเลยนะครับ ห่างถนนคันคลองเพียง 300 เมตรนะครับ ตรงด้านหน้าท่านเป็นถนนคันคลองนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นวิวโดยรวมนะครับ โดยรอบๆของพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำนากันนะครับชาวบ้านนะครับ ที่พื้นนี้ก็ห่างทางหลวง 1001 เชียงใหม่พร้าวนะครับ ที่กำลังขยายถนนเป็น 4 เลนนะครับ ก็ห่างประมาณ 2.5 กม.นะครับ ห่างตัวเมืองเชียงใหม่เพียง 32 กิโลเมตรนะครับ ก็เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับ ตรงด้านหน้าท่านนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ก็เป็นถนนหินคุกนะครับ ก็ไฟก็อยู่ตรงด้านหน้าท่านเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแปลงที่จะขายนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ก็เป็นของคนต่างจังหวัดนะครับ ที่ซื้อไปแล้วนะครับ ก็ทำบ้านพักบ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ตรงนี้ไม่วุ่นวายนะครับ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ที่แปลงที่จะขายนะครับ ตอนนี้ ที่ดินเป็นเอกสารโฉนดนะครับ ก็พื้นที่ทั้งหมดมีอยู่ 1 ไร่กว่านะครับ แต่เจ้าของต้องการแบ่งขายอยู่ที่ 1 ไร่นะครับ 900,000 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ลองนัดชมได้นะครับ ที่ก็ทางเข้าออกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 088-805-3701 นะครับ ID Line CM แล้วก็ 24 ตัวละ CM นะครับ ฝากติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่จะขายนะครับ ก็เป็นพื้นที่มีต้นไม้ใหญ่มีต้นมะพร้าวในพื้นที่นะครับ ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่อยากเห็นรูปโฉนดรูปแบบแปลงนะครับ ก็ทักไลน์โทรมานัดล่วงหน้าชมสัก1วันนะครับ รายละเอียดก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ